กะลามะพร้าวเนี่ยเมื่อเราเผาเป็นถ่านแล้วเนี่ยเวลาเราไปผลิตถ่านอัดแท่งนะมันจะให้กำลังไฟที่ดีใช่ไหมฮะแต่ว่าถ้าเราเจอกะลามะพร้าวอ่อนเนี่ยมันก็จะได้กำลังไฟที่ไม่ดีนะครับมันก็จะเรียกว่าไม่ต่างจากไม้เนื้ออ่อนนะเดี๋ยวผมจะให้ดูทางฝั่งซ้ายนะครับที่เราดูเนี่ยอันเนี้ยเขาเรียกว่ากะลาอ่อนหรือว่ากะลาทึนทึกนะแล้วแต่บางที่เรียกไม่เหมือนกันเราสังเกตจากสีกะลา เนี่ยฮะ คือกะลาเนี่ยมันจะไม่ดำนะเนื้อข้างในมันจะออกขาวๆแดงๆนะครับอันนี้เขาเรียกกะลามะพร้าวอ่อนถ้าเราเผาเป็นถ่านแล้วเนี่ยเอาไปผลิตถ่านอัดแท่งไฟมันก็จะไม่ค่อยแรงเพราะว่าปริมาณเถ้าเนี่ยมันเยอะนะครับส่วนทางด้าน ขวามือเนี่ยนะครับ ด้านขวามือเนี่ยมันเป็นกะลามะพร้าวแก่เห็นไหมผมให้ดูใกล้ๆกล้องเห็นชัดไหม เห็นไหม เนี่ยนะฮะเห็นไหมทางเนี้ยอ่อนนะครับเนื้อจะขาวๆทางเนี้ยแก่เนื้อกะลาจะเป็นสีดำๆนะผมแยกมาให้ดูแล้วเนี่ยผมจะแยกเนี่ย ทางซ้ายนะครับเป็นกะลาทึนทึกกะลาอ่อนทางขวาเนี่ยเป็นกะลาแก่นะครับเดี๋ยวเผาเป็นถ่านแล้วเนี่ยผมจะเอามาให้ดูนะครับว่าไอ้กะลาอ่อนกะลาแก่เนี่ยพอมันเป็นถ่านแล้วเนี่ยมันต่างกันไหมนะครับเพื่อนๆสมาชิกทุกคนเนี่ยจะได้เอาข้อมูลตรงนี้ไปนะครับไปเขาเรียกว่าไปดูว่าเวลาเราไปซื้อวัตถุดิบเขาเนี่ยเมื่อเป็นถ่านแล้วเราแยกได้ไหมระหว่างอ่อนกับแก่ถ้าเราแยกไม่ได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความเสี่ยงนะครับในการลงทุนเราไปซื้อถ่านที่เขาเผามาแล้วไปซื้อกะลาที่เขาเผามาแล้วนะครับ ถ้าเราดูไม่เป็นเราก็จะแยกไม่ออกว่าอันไหนอ่อนอันไหนแก่แทนที่เราจะได้ถ่านแท่งที่มีกำลังไฟที่ดีนะครับมันก็จะกลายเป็นว่าเราไปซื้อกะลาที่แพงแต่ได้กำลังไฟที่ไม่ดีมาเดี๋ยววันนี้ผมจะทำการอบด้วย เตาอบถ่านในรุ่นที่7นะครับอบเป็นถ่านแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าตอนที่มันเป็นถ่านแล้วก็ตอนระหว่างที่เราอบให้มันเป็นถ่านเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างพอเป็นถ่านแล้วเนี่ยมันต่างกันไหมแล้วถ้าเราจะดูเราจะแยกมันออกเนี่ยเราจะแยกมันได้ไหมว่ามันเป็นถ่านที่ได้จากกะลาอ่อนกะลาแก่เดี๋ยวตามไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับผมก็จะพามาดูการทำงานของเตาอบถ่านในรุ่นที่7นะครับก็จะมีอยู่2รูปทรงนะครับทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นการออกแบบเตานะครับให้มีการแผ่ความร้อนไปด้านข้างนะครับฉะนั้นเนี่ยเราจะเลือกใช้ตัวท่อความร้อนที่เป็นสแตนเลสเพื่อให้มีการแผ่ความร้อนที่เร็วที่สุดนะครับก็ใช้ตัวถัง2ลิตรธรรมดานะครับมาเชื่อมต่อกันนะครับให้มันใหญ่ขึ้นให้การอบต่อรอบหรือว่าการเผาต่อรอบเนี่ยได้ปริมาณถ่านที่มากขึ้นนะครับส่วนเตาทางด้านขวาเนี่ยเป็นการออกแบบให้ความร้อนขึ้นสู่ด้านบนนะครับเนี่ยนะฮะก็จะมีหน้าตาที่แตกต่างกันออกไปแต่ว่าปริมาณความจุเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับระบบไส้เตาแบบใหม่เนี่ยที่เราออกแบบมาเนี่ยมันจะเป็นตัวไส้เตาหรือว่าท่อความร้อนแบบ2ตอนนะครับซึ่งท่อความร้อนแบบ2ตอนเนี่ยมันจะช่วยสะสมความร้อนได้ไวขึ้นทำให้เราประหยัดเชื้อเพลิงในการสตาร์ทไฟนะครับ มีสมาชิกหลายๆคนถามมาบ่อยมากเลยนะครับว่าเราจะต้องสตาร์ทไฟนานแค่ไหนเพื่อให้มีการคายแก๊สผมจะชี้ให้ดู2จุดนะครับก็คือจุดนี้เนี่ยฮะเป็นเกจวัดความร้อนนะครับจุดนี้นะครับเป็นเกจวัดความร้อนผมจะให้ดูใกล้ๆนะฮะ ตัวเกจวัดความร้อนหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลย กล้องเห็นชัดไหมเนี่ยนะฮะคือเราต้องสตาร์ทไฟนะครับให้อุณหภูมิภายในถังเนี่ยเริ่มต้นที่250องศาเซลเซียสนะครับกระบวนการคายแก๊สหรือว่าควันที่อยู่ภายในเนี่ยเริ่มติดไฟได้แล้วนะครับแต่มันจะสามารถติดไฟได้เองโดยการหมุนวนมาติดไฟเนี่ยอย่างตัวเตาทางด้านซ้ายเนี่ยเห็นไหมฮะหมุนวนกลับมาติดตัวเองได้แล้วไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงแล้วเนี่ยเราต้องให้ตัวเกจวัดความร้อนเนี่ยมีอุณหภูมิถึง300หรือ350องศาแล้วแต่ตามชนิดของไม้นะครับ300ถึง350องศาควันหรือว่าแก๊สที่อยู่ภายในเนี่ยก็จะสามารถหมุนวนกลับมาติดเองได้โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงนะครับตัวเตารุ่นใหม่ของเราเนี่ยก็จะมีการติดตั้งตัวเกจวัดความร้อนเนี่ยไปให้ทุกรุ่นเลยนะฮะทุกใบเลยนะครับเห็นไหมฮะ กระบวนการเผาเนี่ยเตาทางด้านซ้ายเนี่ยที่เป็นตัวเตี้ยนะเอาถัง200ลิตรมาต่อกันเนี่ยก็คายแก๊สสมบูรณ์แล้วนะครับอุณหภูมิตอนนี้ก็ภายในเริ่มต้นที่350องศาแล้วนะครับส่วนเตาทางด้านขวาเนี่ยเราจุดมันเป็นไม้คนละประเภทกันนะทางด้านซ้ายเป็นไม้ยูคาลิปตัสซึ่งเป็นไม้แห้งส่วนทางด้านขวาเนี่ยเป็นกะลามะพร้าวแล้วก็จุดที่หลังด้วยนะครับอุณหภูมิของเตาทางด้านขวาตอนนี้จะอยู่ที่ประมาณ200เกือบ250ละนะครับเดี๋ยวคายแก๊สเต็มที่แล้วเนี่ยผมจะกลับมาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือช่วงที่อุณหภูมิพีคที่สุดแล้วนะครับเห็นไหมฮะว่าการเผาไหม้เนี่ยสมบูรณ์เลยบริสุทธิ์เลยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาอัปเดตให้ดูว่าถ่านที่ได้ภายในเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันครับ ต่อเนื่องจากเมื่อวานใส่ไปทางด้านซ้ายกะลาอ่อนทางด้านขวากะลาแก่อ้าวเดี๋ยวเรามาเทสกันว่ามันเป็นถ่านแล้วเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงหรือว่ามันเหมือนกันนะเดี๋ยวผมให้ดูก่อน อ่ะนี่ เป็นลูกๆเป็นชิ้นเหมือนเดิมเลยกะลาอันนี้อ่อนนะ อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้ ฝั่งนี้ที่เราแยกไว้อ่ะ เดี๋ยวหาชิ้นที่มันชัดเจนนิดนึง อ่ะเอาอย่างนี้อ่ะอ่อนแก่ เอาขนาดที่มันพอๆกันดีกว่านะ อ่ะอันนี้ก็ได้ อ่ะลื้อๆมา อ่ะโอเค อ่ะเรามาดูใกล้ๆกล้องชัดไหม อ่ะชัดนะ อันนี้อ่อนอันนี้แก่นะ แตกต่างไหม ดูไม่ออกเลยนะครับ คือ เมื่อมันเป็นถ่านแล้วเนี่ยเราแยกไม่ได้เลยนะครับว่าอันไหนอ่อนอันไหนแก่ฉะนั้นนะอันนี้มันเป็นความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลา ถ้าเราเนี่ยต้องการที่จะไปซื้อวัตถุดิบเขาเนี่ยยิ่งถ้าเป็นกะลาด้วยเนี่ยซึ่งมีราคาที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ เป็นถ่านแล้วเนี่ย ทำไงดีแยกไม่ออกเลยนะครับลองเคาะฟังเสียงดูอันนี้อ่อนนะ อ่อน อันนี้แก่ ถ้าเราเคาะฟังเสียงนะครับเราเคาะแบบนี้นะ เราจะรู้สึกว่ากะลาแก่เนี่ยมันจะมีเสียงที่ก้องกังวานกว่านะครับกะลาอ่อนเนี่ยจะมีเสียงที่เขาเรียกว่าค่อนข้างจะไม่ค่อยกังวานเท่าไหร่แต่ทีนี้ว่าถ้าเราไปซื้อเยอะๆเนี่ยเราจะมานั่งเคาะแบบนี้ทุกอันมันก็ไม่ได้ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นข้อมูลอย่างดีเลยนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นข้อควรระวังนะครับเวลาเราไปซื้อวัตถุดิบเนี่ยที่เป็นพวกกะลามะพร้าวหรือว่าเศษถ่านเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้ามันเป็นถ่านแล้วมันดำเนี่ยเราแยกไม่ได้เลยนะครับว่ามันอ่อนหรือมันแก่ ครับวันนี้ผมก็ทำให้ดูแล้วนะครับว่าไอ้กะลาอ่อนกะลาแก่เนี่ยเมื่อเราเผาเป็นถ่านแล้วเนี่ยเราแยกค่อนข้างจะยากมากเลยนะครับเนี่ยฮะกะลาอ่อน เสียงมันจะไม่ค่อยก้องกังวานเนี่ยกะลาอ่อน เดี๋ยวเรามาฟังกะลาแก่ นี่ฮะ เอาใหม่เห็นไหมฮะคือมัน ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยผมมานั่ง ทุบให้ดูเลย เนี่ยเห็นไหมฮะนี่แก่นี่อ่อน สรุปนะครับแยกยากมากนะครับเมื่อมันเป็นถ่านแล้วเนี่ยอ่อนหรือแก่ครับวันนี้เราทดสอบด้วยเตารุ่นที่7นะครับเดี๋ยวคลิปต่อๆไปเนี่ยผมจะมาแนะนำให้ว่าไอ้ส่วนประกอบของเตาเนี่ยมันมีอะไรบ้างวันนี้เราอบกะลามะพร้าวสมบูรณ์ 100% เลยนะครับด้วยรูปทรงแบบนี้สี่เหลี่ยมเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกเตาหนึ่ง นะครับ ผมให้ดูเตานี้ เตานี้ก็อบถ่านได้สมบูรณ์เช่นกันแต่ว่าเตาตัวนี้เราออกแบบจะเป็นเตาแนวกว้างเห็นไหมฮะก็คือมันจะกว้างออกด้านข้างมันจะมีข้อด้อยมันจะมีข้อด้อยเดี๋ยวผมให้ดู ตรงเนี้ย เป็นถ่านหมดเลยแต่ถ่านที่เราได้เนี่ยผมจะให้ดู มันเหมือนว่ามันยังสุก ไม่เต็มที่อ่ะ เนี่ย เห็นไหมฮะมันเป็นถ่านนะแต่ว่าสีมันจะไม่ค่อยดำสนิทเท่าไหร่ นะถ้าเราเทียบกับช่วงบนเนี่ย ช่วงบนเนี่ยสีมันจะดำสนิทกว่า นะฮะเนี่ย ความแข็งความกังวานเนี่ยดีกว่าฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่อยากออกแบบเตานะครับ เนี่ยในรุ่นที่7เนี่ยผมทำเป็น2แบบเลย แบบที่เป็นทรงสมมาตรกับแบบที่เป็นทรงกว้างๆนะครับสรุปก็คือไอ้แบบเนี้ยมันให้ความร้อนทั่วทั้งเตาได้ดีกว่าไอ้ทรงเนี้ยด้านข้างเนี่ยด้านซ้ายด้านขวาเนี่ย คิดว่าถ่านค่อนข้างจะมีปัญหานะครับถ้าเราเอาไปเผาพวกไม้สดหรือไม้อะไรเงี้ยก็ถ้าใครออกแบบก็อย่าออกแบบแบบนี้นะผมทดลองให้ดูแล้วว่าแบบเนี้ยมันอาจจะมีปัญหาได้เวลาเราเอาไปอบนะแต่เตาเนี้ยก็ได้ถ่าน แต่คิดว่าถ่าน น่าจะยังไม่ คิดว่ายังไม่สมบูรณ์มันเป็นถ่าน หมดเลยแต่ว่าคือระดับของถ่านเนี่ยก็มีหลายระดับนะอันนี้มันก็เนี่ย อันเนี้ยน่าจะเป็นไม้อยู่นะอันนี้ เคาะดู นี่ไงเจอละ อยู่ด้านล่าง เนี่ยฮะก็จะมีข้อด้อยอยู่นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นหมดเลยนะส่วนไอ้เตาเนี้ยเป็นถ่านหมดเลยเดี๋ยวผมมาเทสให้ดูอีกรอบนึงพร้อมกับอธิบายว่าไอ้การทำงานแล้วก็หลักการสร้างเตาพวกเนี้ย มันทำยังไงสำหรับใครที่ไม่อยากลงทุนเยอะนะก็ติดตามคลิปของ DiY บ้านนอก DiY บ้านนอกไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาค่อยๆแนะนำให้ว่าแบบนี้ไม่ควรทำแบบนี้ทำได้นะครับให้ผลที่ดีโอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าส่วนใครที่มีคำถามเพิ่มเติมครับผมฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้สอบถามไว้ได้เลยเดี๋ยวจะมี น้องๆทีมแอดมินเข้าไปตอบคำถามให้นะครับหรือติดต่อเราได้ทุกช่องทางนะครับที่ @DiYบ้านนอกทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็นแอปแดงแอปดำแอปเขียวแอปฟ้านะครับ @DiYบ้านนอกคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ